สวัสดีค่ะ เข็มทองชาแนลยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราก็มาดูท้องฟ้ากันค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ยามเย็นค่ะ แต่ตะวันยังไม่ชิงภพนะคะ ถ้าตะวันชิงภพเมื่อไหร่นกก็จะบินเข้ารังค่ะ ถ้าท้องฟ้าเป็นขี้เมฆ แล้วก็เป็นก้อนเล็กๆ แบบนี้นะคะ ถ้าอยู่บ้านนอก เขาก็จะว่าเห็ดออกค่ะ มันเป็นลายท้องฟ้าลาย ท้องฟ้าลายเขาเรียกว่าเห็ดออก ถึงหน้าเห็ด เขาจะขึ้นไปเก็บเห็ดกันค่ะ เขาจะสังเกตดูท้องฟ้านะคะ ถ้าเข็มทองอยู่ในป่า ถ้าเจอท้องฟ้าแบบนี้ เข็มทองก็จะขึ้นเขาค่ะ ไปเก็บเห็ด ถ้าหน้าเห็ดขอนก็คือเห็ดบดนะคะ ถ้าหน้าเห็ดขอนเราก็จะไปดูขอนไม้ เห็ดก็กำลังจะแตกตา ถ้าเจอท้องฟ้าแบบนี้นะคะ ก็ธรรมชาติเนาะ เราก็สังเกตดูนะคะ ถ้าเราเจอมดเยอะๆที่มันกำลังจะขนไข่ ไปไว้ในรังมัน ก็แสดงว่าฝนจะตกหนักค่ะ เพราะมดมันจะรู้ว่าฝนจะตกหนัก มันต้องรีบตุ๋นอาหารเข้าไว้ในรังนะคะ ไม่เกินวันสองวัน ถ้าใครเจอมดนะคะ ถ้าใครเจอมดขนรัง ขนไข่เข้ารังนะคะ วันนี้ นกยังไม่กล้าบินเข้ารังนะคะ เพราะเรายืนอยู่ใกล้ๆรังของมัน มันก็เลยไม่มา แต่ถ้าเราเข้าไปในห้องนกก็จะมานอนในรังนะคะ เขานอนกันเป็นกลุ่มนะคะ รังนี้ก็จะประมาณ 10 ตัวค่ะ ถ้ารังเล็กๆ ถ้ารังเล็กๆแบบนี้ อันนี้ยังไม่เสร็จค่ะ เขาไม่สร้างต่อนะคะ ถ้ารังเล็กๆก็ 2 ตัวค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส ก็ร้อนอยู่นะคะ แต่เข็มทองไม่ได้ออกข้างนอกค่ะอยู่แต่รอบ มาแล้วมาแล้วนกเริ่มมาแล้วค่ะ เจอเข็มทองก็บินออกไปก่อนนะคะ ถ้ารังเล็กๆแบบนี้ ก็ประมาณ 6 ตัวค่ะ เราไม่สามารถดูด้านหน้าได้นะคะ เพราะว่าตึกมันอยู่ระเบียงค่ะ นกมันก็มีความอดทนมีความสามารถนะคะ เขาจะคาบหญ้าขึ้นมาทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วก็มาสานต่อเป็นรังค่ะ ตะวันก็ใกล้จะสิ้นภพแล้วประมาณ5 โมงแล้วมั้งคะ ก็ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้เข็มทองชาแนลด้วยนะคะ FC พรุ่งนี้เข็มทองก็จะออกไปจากห้องนี้แล้วค่ะ กลับไปนอนบ้านที่สารคาม